ผมไม่ใช่วาวปรับน้ำถึงผมตามคำหนึ่ง คนที่ตามผมมันไอ้ที่ใส่ใส่กันนั้น ปรับได้ทุกคนไหม ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ ใครปรับได้มั้งอะ ที่ว่าให้นำลงขวดโปรมา ผมมีสูตรมีเทคนิคของผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงให้เลยว่าจริงไม่จริง ดูครับ โอเคนะครับชัดนะครับรู้กันอยู่ครับไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่ดีไม่ทำครับทุกอย่างต้องตรงจุด นี่ครับตัวไส้เป็นไส้ใช้สำหรับในการผลิตอาหารและยาฟูดเลต ตัววัวก็เป็นวัวที่ว่าใช้สำหรับในการผลิตอาหารฟูดเลตเหมือนกันถึงอันนี้ ของเดิม ที่ต่อติง บอกว่ามันตุกเส้นยังไม่ถึงรอยแต่ผมตามที่ปีหนึ่งเปลี่ยนเยอะนะต่อยังไม่เป็นระบาดปานนี้ เอาเตียวเส้นหกสิบบาทเปลี่ยนสองครั้งเส้นตะกับรอยยี นี่แบบนี้คุณบอกว่าตุก นี่อืม ก็ไม่ว่านะนี่ตัดสินใจเราเองว่าโยมันเลือ เนี่ยเนี่ยตุกคุณบอกว่าตุกเส้นไม่ถึงรอย เนี่ยเนี่ยบอกว่าเพ่ง